คราวที่แล้วเราบอกว่าข้อชี้บ่งอันแรกคือโรค เอส แอล อี ในกลุ่มโรคที่มีภูมิต้านทานเพี้ยนหรือภูมิต้านทานตัวเองอ่ะยังมีอีกหลายโรคนะครับในกลุ่มของที่เกิดจากภูมิต้านทานในร่างกายเราผิดเพี้ยน ที่พบบ่อยที่เป็นภูมิต้านทานต่อร่างกายเราแล้วแสดงออกทางผิวหนังเกิดแผลผุพองเช่นโรคเพมฟิกอยด์ถ้าเมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วนะครับเราจะเห็นว่านักแสดงท่านหนึ่งในคุณวินัยไกรบุตรก็เป็นโรคโรคนี้เรียกว่าเพมฟิกอยด์ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยคุณวินัยรักษาด้วยยาแผนปัจจุบันอยู่แต่ไม่สามารถทำให้โรคสงบได้ก็คือว่ายาเนี่ยไม่สามารถยับยั้งการสร้างภูมิต้านทานได้แล้วก็มี immune complex มีสารอักเสบอยู่ในร่างกายก็ทำให้ผุพองตลอดเวลาเมื่อได้รับการรักษาด้วย Plasmapheresis โรคเพมฟิกอยด์ก็จะบรรเทาลงใช้ยาสเตียรอยด์ลดลงอย่าลืมนะครับสเตียรอยด์เป็นยาที่อันตรายนะครับถ้าทานในปริมาณสูงทานระยะยาวจะเป็นพิษต่อร่างกายในหลายๆระบบอันนี้คืออีกโรคหนึ่งโรคอื่นๆที่ออกมาทางผิวหนังเช่นพวกสะเก็ดเงินหรือโรคผิวหนังที่เกิดจากภูมิต้านทานที่ผิดเพี้ยนและไม่สามารถคุมได้ด้วยยาเราก็จะมาทำ Plasmapheresis ครับตอนหน้าจะบอกว่าข้อชี้บ่งอันต่อไปที่สำคัญในการทำ Plasmapheresis ครับครับถ้าสนใจรายการนะครับ Live Your Limitless Health Span นะครับสุขภาพดีไร้ขีดจำกัดอยากให้ทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์นะครับโปรดติดตามรายการนี้นะครับว่าเราจะมีสุขภาพดีแบบไร้ขีดจำกัดได้อย่างไรครับ